กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภูมิใจเสนอ
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งวิทยาการคำนวณบายครูมั่มนะครับ หลายคนได้สอบถามคุณครูเข้ามานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหานะครับ ซึ่งมีอยู่บางคนนะครับยังไม่เข้าใจในเรื่องของการใช้เหตุผลเชิงตรรกะว่าเหตุผลเชิงตรรกะคืออะไรนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ คุณครูจะพานักเรียนมาร่วมทำกิจกรรมนะครับ ไปกับลิปดาและก็โพล่านะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหานะครับ ก่อนที่จะไปพบกับปัญหาต่างๆนั้นคุณครูมีคลิปวิดีโอการ์ตูนสั้นๆ มาให้นักเรียนได้รับชมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหา เราไปรับชมคลิปวิดีโอลิปดาและโพล่ากันเลยครับ
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองสิ่งใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและโพล่าจะพาไป
ตอนอาบน้ำให้ซีซ่า นี่โพล่า ขนมที่แม่ลิปดาทำให้
โอ้ น่ากินนะ ขอลองหน่อยนะ อืม อร่อยมากเลยลิปดา
สบายจังเลยนะโพล่า อากาศก็ดีขนมก็อร่อย เหมาะที่จะเป็นวันพักผ่อนจริงๆ
ใช่แล้วล่ะลิปดา สบายดีจริงๆ อากาศก็ดีดี แต่ว่า
แต่อะไรเหรอโพล่า
จะดีกว่านี้ถ้าลิปดาไม่ตดเนี่ยโอ้ยเหม็นมาก
ลิปดาก็ได้กลิ่นเหมือนกันน่ะ แต่ลิปดาไม่ได้ตดจริงๆนะโพล่า
ลิปดาไม่ได้ตดโพล่าไม่ได้ตด แล้วถ้าอย่างนั้นมันกลิ่นอะไรอะหรือว่า
หรือว่า ซีซ่า
ซีซ่าโอ้ยที่แท้ก็กลิ่นซีซ่านี่เองอะตัวเหม็นมากๆเลยอะลิปดา
ง่ายๆเลยนะโพล่า ถ้าซีซ่าตัวเหม็น เราก็ต้องอาบน้ำให้ซีซ่าไง ซีซ่าจะได้ตัวหอมๆ
อ๋อจริงด้วย ว่าแต่เราจะอาบน้ำให้ซีซ่ายังไงกันล่ะ
ใช่แล้วล่ะเด็กๆ ถ้าคิดถึงเหตุผลเชิงตรรกะก็จะพบว่า เมื่อซีซ่าตัวเหม็น เราก็ต้องอาบน้ำให้ซีซ่า แต่เด็กๆ จะอาบน้ำให้ซีซ่ายังไงดีนะ ก็ไม่เห็นจะยากเลย เราก็แค่เอาน้ำฉีดฉีดแค่นี้ซีซ่าก็สะอาดแล้ว เรามาลองทำกันเถอะ โพล่าซีซ่าหนีไปแล้ว เหมือนจะรู้ว่าเราจะจับอาบน้ำเลย
รีบจับมาเร็ว จับดีๆนะลิปดา
โอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็ไม่มีกลิ่นแล้วนะ
ไม่เห็นจะยากเลย
ไม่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 นะซีซ่า ไม่วิ่งไปทางนั้น
เอ่อเอ้ย ลิปดา ซีซ่าสกปรกและตัวเหม็นยิ่งกว่าเดิมอีกนะ
ทำไมไม่ได้ผลนะ เราจะทำยังไงกันต่อดีล่ะโพล่า อ้าวเด็กๆ เป็นอะไรกันไปจ๊ะ คือว่าซีซ่าตัวเหม็นมากเลยค่ะ ลิปดาก็เลยจะอาบน้ำให้ซีซ่า
แต่พอเอาน้ำฉีดฉีดซีซ่าก็วิ่งหนีไปคลุกดินทราย คราวนี้ทั้งเหม็นทั้งสกปรกยิ่งกว่าเดิมอีกครับ
เราจะอาบน้ำให้ซีซ่ายังไงดีคะ หนึ่ง เลือกสถานที่ให้เหมาะสม ควรเป็นสถานที่ที่ไม่กว้างนัก หรือควรอาบน้ำในอ่าง เพราะว่าน้องหมาจะได้ไม่กระโดดหนี สอง การเลือกแชมพูที่เหมาะสมกับน้องหมา ถ้าน้องหมาขนยาว ต้องเลือกแชมพูสูตรอ่อนโยน เพราะว่าน้องหมาที่มีขนยาวต้องมีการบำรุงขนเป็นพิเศษ ควรใช้ครีมนวด หลังจากอาบน้ำด้วย ถ้าหากน้องหมาขนสั้นจะต้องเลือกแชมพูสำหรับน้องหมาที่ผิวแพ้ง่าย เพราะน้องหมาขนสั้น ผิวหนังจะค่อนข้างสกปรกได้ง่ายกว่าน้องหมาขนยาว สาม ควรใช้น้ำอุ่น เพราะถ้าใช้น้ำเย็น น้องหมาอาจไม่สบายได้ สี่ หลังจากอาบน้ำควรเช็ดตัวให้น้องหมาให้แห้งสนิท ไม่ควรใช้ลมร้อนเกินไป เพราะทำให้ผิวของน้องหมาแห้งได้จ้ะ อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาคือ การนำกฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขมาใช้พิจารณา โดยใช้เหตุผลหรือประสบการณ์มาอธิบายการแก้ปัญหา โดยคาดหวังว่าจะได้ผลลัพธ์ตามที่คาดการไว้ ซึ่งผลลัพธ์จะเป็นจริงหรือไม่ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เริ่มต้น
เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปวิดีโอที่คุณครูให้นักเรียนได้รับชมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาเชิงตรรกะของลิปดาและโพล่าในการแก้ไขปัญหาอาบน้ำสุนัขนะครับ ซึ่งก็ใช้หลักเหตุผลนะครับในการอาบน้ำสุนัขนำมาแก้ปัญหานะครับทำให้สุนัขนะครับที่รักของลิปดาและโพล่าสะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูเหตุผลที่ครูยกตัวอย่างในสถานการณ์ต่อไปนี้ครับ เหตุการณ์ขณะนี้กรุงเทพมหานครเกิดปัญหาปริมาณฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า พุ่งสูงขึ้น แนะนำให้ใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ก่อนออกจากบ้าน นี่คือเหตุการณ์ที่คุณครูยกตัวอย่างนะครับ จากสถานการณ์นะครับ ลิปดา นะครับ ครูคะ ลิปดาไม่อยากใส่หน้ากากเลย น่ารำคาญค่ะ ถ้าเราไม่ใส่จะเป็นอะไรไหม นะครับ คุณครูตอบว่าถ้าลิปดาไม่ใส่โดยใช้เหตุผลว่ารำคาญ มันไม่น่าเป็นการที่จะแก้ปัญหา และใช้เหตุผลที่ไม่เหมาะสม เราควรใช้เหตุผลเชิงตรรกะที่เหมาะสมในการแก้ไขปัญหา นะครับ เหตุการณ์นี้นะครับ ลิปดา นะครับ ให้เหตุผลว่ารำคาญ ไม่อยากใส่หน้ากาก นะครับ แต่สถานการณ์นี้คืออะไรครับ ขณะนี้กรุงเทพมหานครนะครับ มีฝุ่นละอองมาก จะต้องป้องกันด้วย พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ต้อง ต้องใส่ด้วย หน้ากากป้องกันนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่คือเหตุผลที่จะต้องใส่หน้ากาก แต่ลิปดาให้เหตุผลว่าไม่อยากใส่ ฉะนั้นลิปดาจะต้องพิจารณานะครับ ใช้เหตุผลเชิงตรรกะให้เหมาะสมกับปัญหานะครับ นักเรียนครับ คุณครูให้นักเรียนหาเหตุผล เพื่อแนะนำให้ลิปดาใส่หน้ากากป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า โดยที่นักเรียนสามารถที่จะกด stop เพื่อทำกิจกรรมนี้ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมนี้เสร็จ ให้นักเรียนกดเล่นต่อ เพื่อเข้าสู่กิจกรรมต่อไปครับ อ่า คุณครูคิดว่านักเรียนคงจะทำกิจกรรมนี้และตอบคำถามกับกิจกรรมนี้ได้เป็นที่เรียบร้อย เราเข้าสู่กิจกรรมต่อไปนะครับ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานะครับ ในการทำงานหรือการแก้ปัญหาใดๆในชีวิตประจำวันนะครับ เราควรมีเหตุผล หากเราแก้ปัญหาหรือทำงานโดยไม่มีเหตุผล จะเป็นการทำงานหรือแก้ปัญหาที่ไม่มีการคิดไตร่ตรองนะครับ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาจึงเป็นการคิดหาเหตุผล เพื่ออธิบายการทำงานคาดการผลลัพธ์ในการแก้ปัญหา จำไว้เลยนะครับ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา คืออะไร เป็นการคิดหาเหตุผล เพื่ออธิบายการทำงาน และคาดการผลลัพธ์ในการแก้ไขปัญหา ยกตัวอย่างสถานการณ์ครับ ใกล้ถึงเวลาทานอาหารเย็น ของโพล่าแล้ว โพฮะ โพล่ารู้สึกหิวมากเลย ปัญหาของโพล่าควรจะเลือกรับประทานอาหารอะไรดี ระหว่างของหวานหรือรับประทานข้าวเย็น นะครับ ตอนนี้คุณครูมีปัญหามาให้นักเรียนเลือกนะครับ ว่าโพล่าควรจะทานอาหารเย็นหรือทานขนม เรามาช่วยกันแก้ไขปัญหาของโพล่ากันนะครับ จากปัญหานี้โพล่าได้เลือกรับประทานอาหารเย็นก่อน เหตุผลก็คือ ว่าเวลาใกล้เวลาอาหารเย็นแล้วนะครับ ควรจะเป็นเวลารับประทานข้าวไม่ควรทานขนม เพราะเดี๋ยวรับประทานข้าวไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ทานขนมอิ่มแล้วก็ไม่สามารถที่จะทานอาหารเย็นได้ใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นเหตุผลที่สามารถอธิบายในการทำงานและคาดการผลลัพธ์ได้นะครับ แต่ สำหรับนักเรียนคิดว่าการแก้ปัญหานี้ นะนักเรียนจะแก้ปัญหานี้อย่างไรและคาดการผลลัพธ์อย่างไร เช่นเคยนะครับ นักเรียนกด stop คลิปวิดีโอนี้และลองคิดดูนะครับว่านักเรียนจะมีวิธีแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร เมื่อนักเรียน ได้คำตอบแล้วนะครับ นักเรียนก็กด play เพื่อ ไปสไลด์ต่อไปครับ นักเรียนครับ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหานะครับ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานั้นสามารถแบ่งออกได้สองประเภทก็คือ การใช้กฎเกณฑ์หรือข้อตกลงมาเป็นเหตุผล และการใช้ประสบการณ์เป็นเหตุผลในการแก้ปัญหา อันดับแรกครับ การใช้กฎเกณฑ์หรือข้อตกลงมาอธิบายเหตุผลในการแก้ปัญหา เป็นการแก้ไขปัญหาโดยใช้กฎเกณฑ์อ้างอิง เพื่อนำไปอธิบายวิธีการแก้ปัญหา ซึ่งผลลัพธ์ของการแก้ไขปัญหานี้จะเป็นจริงหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เริ่มต้น ตัวอย่างสถานการณ์นะครับ ลิปดาสงสัยว่าทำไมต้องใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียน คุณแม่จึงอธิบายโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการตอบข้อสงสัยในการใส่ชุดนักเรียนของลิปดาว่า คุณแม่คะทำไมลิปดาต้องใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียน คุณแม่เลยตอบว่าการใส่ชุดนักเรียนนะครับ เป็นกฎเกณฑ์ที่ทางโรงเรียนกำหนดไว้ นักเรียนทุกคนจะต้องปฏิบัติตาม นี่คืออะไรครับ ผลลัพธ์จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ข้อที่สอง การใช้ประสบการณ์นะครับ มาอธิบายเหตุผลในการแก้ปัญหา เป็นกระบวนการให้เหตุผลในการแก้ไขปัญหาที่ได้จากการตั้งสมมติฐาน การสำรวจหรือการทดลอง จนได้ผลสังเกตหรือหลักฐานที่นำมาสรุป นะครับ แต่ข้อสรุปอาจจะเป็นจริงหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง เช่น วิธีการสำรวจ จำนวนตัวอย่างในการสำรวจ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ลิปดาใส่หน้ากากไปโรงเรียน คุณแม่จึงถามเหตุผลว่าทำไมลิปดาจึงใส่หน้ากากไปโรงเรียน ลิปดาเนี่ยตอบว่า ลิปดาให้ผลว่าเมื่อลิปดาไอหรือจามจากประสบการณ์ที่ผ่านมาถ้าลิปดาไอลิปดาไอหรือจามลิปดามักจะเป็นหวัด นะครับดังนั้นการใส่หน้ากากเพื่อเป็นการป้องกันเพื่อนนะครับไม่ให้เป็นหวัดตามนะครับจากเหตุผลเชิงตรรกะหรือเหตุผลที่ลิปดาใช้อธิบายการทำงานหรือการแก้ไขปัญหาเป็นการใช้เหตุผลเชิงตรรกะจากประสบการณ์ของตัวเองช่วยในการตัดสินใจลิปดาอาจจะไปเห็นเพื่อนไอจาม นะโดยที่ไม่มี หน้ากากอนามัย พอลิปดาได้รับ เชื้อโรคจากการไอหรือจามจากเพื่อนลิปดาก็จะไม่สบาย ดังนั้นลิปดาเลยใช้ประสบการณ์ของตัวเองครับปิดหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันเพื่อนด้วยอันนี้คือได้จากประสบการณ์นั่นเองครับ นักเรียนมาสรุปในเรื่องของการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหาไปพร้อมกับคุณครูเลยนะครับ เหตุผล เชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหาคือการแก้ไขปัญหาโดยใช้เหตุผลที่สามารถอธิบายได้จำไว้นะครับการแก้ปัญหาที่ใช้เหตุผลที่สามารถอธิบายได้ โดยเหตุผลที่ใช้นั้นเป็นเหตุผลที่ได้จากกฎเกณฑ์นะเป็นเหตุผลที่ได้จากกฎเกณฑ์นะครับเหตุผลนั้นมีกฎเกณฑ์มีข้อตกลง แล้วก็ได้จากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมาใช้เป็นเงื่อนไข ในการแก้ปัญหา นะครับซึ่งการแก้ปัญหานั้นผู้ที่แก้ปัญหาจะคาดหวังว่า ให้ได้ผลลัพธ์ให้ตรงตามเหตุผลที่อธิบายได้ ดังตัวอย่างนี้นะครับลิปดาเป็นคนตั้งปัญหาให้กับคุณครูนะครับว่าทำไมเพื่อนๆถึงอ่านหนังสืออย่างเงียบ ในห้องสมุดแล้วคุณครูก็ตอบว่าการทำให้เสียงดังในห้องสมุดจะเป็นการรบกวนผู้อื่น เป็นมารยาทและกฎเกณฑ์ที่ใช้กันทั่วไป นะคุณครูก็ให้เหตุผลกับลิปดาไปนะครับว่าการทำให้เสียงดังนั้นรบกวนผู้อื่นนะครับแล้วก็เป็นมารยาทที่ใช้กันโดยทั่วไปในห้องสมุดด้วยนี่คือเหตุผลที่คุณครูให้กับลิปดา ฉะนั้นเหตุผลนี้มาจากอะไรครับหนึ่ง คืออะไรครับ ประสบการณ์ใช่ไหมคุณครูมีประสบการณ์ครับเพราะว่าถ้าเสียงดังเนี่ยก็เป็นการรบกวนผู้อื่น แล้วก็อะไรครับกฎเกณฑ์กฎเกณฑ์คืออะไรมารยาทและกฎเกณฑ์ที่ใช้กันทั่วไป นะครับมีอยู่สองอย่างนะครับมีประสบการณ์ที่คุณครูพบแล้วก็กฎเกณฑ์จากห้องสมุดนะครับนี่คือการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะครับลำดับต่อไปคุณครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ร่วมทำนะครับมีอยู่สองข้อด้วยกันครับนักเรียนมีอยู่สองข้อด้วยกันนะครับ กิจกรรมบูรณาการนะครับจากภาพให้นักเรียนอธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เพราะเหตุใด นะครับ โดยนักเรียนให้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหาหรือการทำงานนะครับ ข้อแรกนะครับ เด็กชายเห็นคุณยายถือไม้เท้ากำลังจะข้ามถนน จึงเข้าไปช่วยจูงมือคุณยายข้ามถนน เด็กชายใช้เหตุผลใดในการเข้าไปช่วยจูงมือคุณยายข้ามถนน นะครับ ก็คุณครูมีลิงก์สำหรับตอบคำถามไว้ให้กับนักเรียนทั้งหมดสองข้อนี้นะครับ ก็ให้นักเรียนได้กดลิงก์เข้าไปนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างท้ายคลิปนี้ให้กับนักเรียนได้รับชมอีกหนึ่งครั้งครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ กับคลิปการสอนที่คุณครูมานำเสนอนักเรียนในวันนี้ นักเรียนคงพอที่จะเข้าใจกันบ้างนะครับ หากนักเรียนไม่เข้าใจนะครับ ให้นักเรียนกดคลิปย้อนหลังเพื่อรับชมนะครับ เพื่อเพิ่มความเข้าใจให้กับนักเรียนมากยิ่งขึ้น ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูในการทำคลิปการสอนครั้งต่อไป บ๊ายบาย